ภาพหลุดเหมือนยีนเกวลินโชว์หวิวบนรถไฟยืนยันไม่ใช่ตัวเอง ถ้าใช่จะต้องแซ่บกว่านี้ เพราะอายุมันได้ก็เลยมีภาพแนวเซ็กซี่ออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยๆสำหรับดารานักแสดงสาวสุดมั่นยีนเกวลินศรีวรรณาล่าสุดก็เป็นเรื่องจนได้เมื่อมีภาพหลุดสาวหน้าเหมือนยีนเกวลินถอดเสื้อผ้าโชว์หวิวในรถไฟจนมีเพื่อนส่งภาพมาถามกันวุ่นวายว่าใช่หรือเปล่าทำเอาดาราสาวยีนเกวลินงงตาแตกต้องออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ใช่ตนเองลั่นถ้าใช่มันต้องแซ่บกว่านี้แน่นอน ถามว่าช่วงนี้อวดความเซ็กซี่บ่อยมันก็นิดหนึ่งก็อายุมันได้แล้วขึ้นเลขสามแล้วนะถ้าไม่ลงตอนนี้ก็ไม่รู้จะลงตอนไหนส่วนคุณแม่ก็ไม่ได้บ่นอะไรแต่ก็บอกว่าอย่าให้มันเยอะไปนะเพราะว่าบางทีเราลงรูปไปเราก็ไม่ได้เน้นความเซ็กซี่อย่างเดียวแต่แบบว่าเราออกกำลังกายมาก็อยากจะโชว์หุ่นบ้างส่วนที่ชาวเน็ตจับผิดเหมือนมีภาพเราถอดเสื้อผ้าโชว์หวิวบนรถไฟจะบอกว่าไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเราไปขึ้นรถไฟมาจริงอะ แต่มันไม่ใช่รถไฟแบบนั้นคือเป็นรถไฟความเร็วสูงที่เราไปเที่ยวที่ประเทศลาวมาแต่มันไม่ใช่รถไฟแบบในภาพข่าวอันนั้นน่าจะเป็นคนต่างชาติมากกว่ายืนยันไม่ใช่ตนเองแน่นอนคือถ้าเป็นเราอะมันต้องแซ่บกว่านี้ คือไม่ใช่แน่นอนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันไปค่ะ